สวัสดีครับ
นี่คือเทคนิคการแปรงฟันนะคะ ของเด็กชายอานนท์ อายุหกเดือน ว้าว มีน้ำลายแถมด้วย ขอเช็ดนิดนึง step แรกนะคะ ต้องใส่แปรงสีฟันเข้าไป นี่ มีการ โยกแปรงเล็กน้อย เพื่อให้เข้าเข้าไปถึงซี่ฟันข้างในนะคะ ฟันมีแค่สองซี่นะคะ สองซี่ล่าง ด้านข้างนี่จะเป็นเหงือกทั้งหมดเลย ดูจากเทคนิคแล้ว จะเคี้ยวมากกว่าการถู ที่สำคัญค่ะ แปรงยี่ห้อนี้นะคะ จะเป็นของพีเจนค่ะ สำหรับเด็กวัยหกเดือนนะคะ รู้สึกว่าอยู่ได้นะคะ กับแปรงอันนี้ทั้งวัน สิ่งที่ตามมาค่ะ นอกจากช่องปากจะสะอาดแล้ว คุณจะได้น้ำลายที่เต็มเสื้อไปหมดเลย ไม่ต้องเผื่อค่ะ ขอจบการสาธิตการใช้แปรงสีฟันสำหรับเด็กหกเดือนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ